นี่มาแล้ว เออ นั่งลง <laughs> นั่งรออาหาร โอ้ คักแต่เมื่อได้ไปซื้อกับข้าวมา ดูสิ กิลเบิร์ต เธอเพื่อนๆ บอกเพื่อนๆ ซิว่าแม่ได้อะไรมาบ้าง ได้โค้กสามกล่อง เกือบ 80 กระป๋องพี่น้อง 80 กระป๋องนี่ 5 มื้อเด้ พ่อใหญ่เพิ่นกินนะ เกินไปบ่ เพราะว่าลาวบ่กินน้ำพี่น้อง นี่น้ำแพ็คที่ข้อยซื้อมานี่ก็มีแต่ข้อยกินผู้เดียวเนาะ น้ำก็ซื้อเป็นแพ็คเอาหั้นนะ เพราะว่าลาวบ่กินนำข้อย เห็นบ่ ได้หยังมาแหน่ล่ะ ให้แม่เบิ่งติ ร้านนี่ นี่ร้านฝรั่งนี่ นี่มันก็สิได้ปลาทู ปลาทูแล้วก็ปลาหมึก ปลาหมึกตัวนี้ บัดนี้ก็บักหอย หอยแมงภู่สองแพ็คนะ บัดนี้ก็ตับ แล้วก็อันเครื่องใน ไอ้ผ้าขี้ริ้วน่ะนะพี่น้อง ข้อยเอามาอ่อม บัดนี้ก็ไก่ ไก่อบ นี่ซื้อตลอดนี่ ไก่อบต้องทุกสัปดาห์มาให้หมาให้แมวกินนำเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็ไก่สด แล้วก็บัดนี้ก็ไอ้ผักกะหล่ำ แล้วก็ไส้กรอก เอา อย่าไปทำพี่แบบนั้นไหมล่ะลูก โอ้ยเนาะ โอ้ย ทำไมหล่อจังเลย กิลเบิร์ต ให้แม่ดูหน้าสิ โอ้ย น่ารักที่สุดในโลก ที่สุดในโลกไหมลูก ที่สุดในโลกไหม ให้หนูแก้มโตจัง เอ็นดูไม่ไหวแล้ว หลงมาก แมวตัวนี้มันน่ารัก มันก็น่ารักทุกตัวนั่นแหละ นั่นนั่นนั่น อย่าไปทำพี่ลูก อย่าไปทำพี่ จอด ทำอะไรพี่บอกแม่สิ มันสิเอามือไปก่ายหัวอ้าย อย่าไปทำอย่างนั้นสิลูก อย่าทำอย่างนั้น สงสารพี่แจ็คนะจอด <laughs> จอด จอด ดูสิแม่ได้อะไรมา ไปรีวิวอาหารที่ไปเร็ว วันนี้ไปร้านเอเชีย ไปร้านเอเชียไปซื้อของที่ของแม่ ของอาหารแม่หมด ของจำเป็นนะเนาะ ส่วนอาหารสดก็จะมาซื้อร้านฝรั่งเนาะ แต่อันนี้เราไปเอาของที่จำเป็นที่ของร้านฝรั่งไม่มี ก็จะเป็นพวกไอ้เนี่ย ขนม ขนมอีหยังเขาเอิ้นหยังเนี่ย ปลาหมึก ปลาหมึกเส้น อันนี้ 35 ดอลลาร์นี่ เฉพาะอันนี้อันเดียวนี่นะ ขนมอันนี้ ขนมแบบปลาหมึกหั้นนะ ปลาหมึกอัน ปลาหมึกเส้น ปลาหมึกบดอะนะ อยากกินหลาย แล้วก็ข้าวเหนียว แล้วก็ไอ้อันนั้นมีพวกกาแฟแล้วก็ผงพะโล้แล้วก็มีปลาอีหยังกันล่ะ กาแฟสามถุง แล้วก็บักเขือ บักเขือสองแพ็ค กาแฟสามถุงตั้งแต่เฮ็ด YouTube นี่แหละได้กินกาแฟพี่น้องเอ้ยแต่เก่าบ่กินเด้กาแฟ แล้วก็ยาทาน้ำขาว นี่ก็ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองได้สามถุงเนาะ หน่อไม้ดองสามถุง กับหน่อไม้ที่เขาต้มแล้วนี่แซ่บๆเด้อันนี้ นี่เอาไว้จะแกง บัดนี้ข้าวปุ้นบัดนี้ข้าวปุ้นหก ห่อ ห่อละ6 ดอลลาร์เนาะนี่ข้าวปุ้นนี่ ได้มาหกแพ็ค บัดนี้ก็อีหยังนั่นโอ้ยหมากระบัง แล้วก็น้ำมันหอยแล้วก็น้ำปลา แล้วก็กระเทียมดองแล้วก็ไอ้ปลากระป๋องแล้วก็วุ้นเส้น งวดนี้บอกของได้หน่อยก็เก่าแต่ว่า ถือก็เก่าอยู่งวดนี้บ่ได้ซื้อหลาย200 ดอลลาร์สนัด202 ดอลลาร์งวดนี้นะ ตอนนี้ล่ะ บัดนี้ก็สิไปซื้ออาหารเอาของซุมมื้อนี้มาไว้ก่อน ไปธุระหลายหม่องบัดนี้ก็สิไปซื้ออาหาร อาหารสดบัดนี้สิไปซื้อพวกไก่พวกเนื้อมาไว้อีกเนาะ มันก็เป็นสุคนล่ะพี่น้องโอ้ได้เฮ็ดมานำ ถ้าไปอันซื้อของบ่ได้ไปอันร้านเดียวดอกสุคนเด้ข่อยว่าไอ้พวกเมียฝรั่งนี่เนาะ คนไทยอะพวกคนไทยนี่ ต้องไปสองหม่องสองร้านก็สิแล้วบ่แม่นว่าไปร้านเดียวแล้วก็แล้วโลดเด้พี่น้อง มันบ่พอได้บ่ครบเราต้องเซิร์นหาอีกหั้นนะ อันนี้ก็บ่ทันได้กินพวกผลไม้ก็บ่ทันได้เดี๋ยวต้องกลับไปซื้ออีกหั้นนะมื้อนี้เป็นมื้อซื้อของก็เลยต้องกลับไปซื้อ ครั้งละสอง สถานที่น้ำท่าก็บ่ทันได้ซื้อน้ำก็เบิดโอ้ย ต้องไปซื้ออีกหลายอย่างอยู่พี่น้องอันนี้เช้ามาว่าไปรษณีย์เขามาส่งของสำคัญก็เลยต้อง เพิ่นก็เลยฟ้าวตีรถกลับมานะ